สวัสดีครับผมวันนี้พบกับ2เราเล่าเรื่องนะครับ วันนี้2เราเล่าเรื่องไม่มีอุปกรณ์อะไรมารีวิวนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันใน App Store ของเราเนี่ยบางแอปเราต้องเสียตังค์นะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้แต่แอปที่ไม่เสียตังค์นะครับ แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดาวน์โหลดนะครับ วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆนะครับ มี 3 วิธีนะครับ ซึ่งวิธีแรกนะครับก็คือการใช้บัตรเครดิตนะครับ จะยากสำหรับเรานะครับในการใช้บัตรเครดิตเนาะเพราะเราเป็นคนไม่มีเครดิตนะครับผม โอเค วิธีที่ 2 ก็คือดาวน์โหลดผ่าน TrueMoney Wallet นะครับผมก็ไม่ได้สมัครไว้นะครับ แต่วิธีที่ผมจะพาทุกคนมาสมัครในวันนี้นะครับ ก็คือเราจะดาวน์โหลดโดยใช้หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับผมสามารถใช้ได้ทั้งหมายเลขโทรศัพท์ที่เป็นรายเดือน แล้วก็แบบเติมเงินนะครับผมโอเค วิธีการดาวน์โหลดของผมนะครับ ก็คือผมจะดาวน์โหลดเข้ามาใน iPad นะครับผมซึ่ง iPad ของผมเนี่ยเป็นเครื่อง Wi-Fi นะครับจะไม่มีซิมการ์ดไม่มีเบอร์โทรศัพท์ในตัว iPad นะครับขั้นแรกนะครับผมให้เราไปที่นี่นะครับ ให้เราเข้าไปที่ App Store นะครับผม แล้วก็ให้เราเข้าไปที่ นี่นะครับ Account ของเรานะครับ แล้วก็ให้เราทำการเข้าที่ Account นะครับ ตรงนี้เนาะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเขาก็จะให้เราสแกนใบหน้านะครับผมอันนี้คือสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่คำว่าการจัดการนะครับ วิธีการชำระเงินนะครับผมเข้าไปที่ตรงนี้ ปึ้งเห็นไหมครับ วิธีการจัดการนะครับเป็นการตั้งค่าบัญชีนะครับ ให้เราไปที่เพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับที่เข้าไปเลยครับ โอเคเห็นไหมครับมันจะมีวิธีที่ผมบอกตอนแรกนะครับ ผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิตนะครับ อันนี้เราจะไม่ได้ใช้วิธีนี้นะครับ วิธีที่ 2 ก็คือ TrueMoney Wallet นะครับผมอันนี้ของผมก็ไม่มีนะครับ วิธีที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ ให้เราคลิกที่โทรศัพท์มือถือนะครับ คราวนี้ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ ก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราครับที่เราจะชำระผ่านนะครับ ผมก็จะใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของผมนะ โอเค เมื่อใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กดคำว่าส่งนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากนั้น เขาก็จะส่งรหัสมาให้เรานะครับ อันนี้คือเขาส่งรหัสมาให้ผมนะครับ เราก็ใส่รหัสตามนี้เลยนะครับโอเค ใส่เลยครับ โอเค เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดคำว่าส่งนะครับ ตึ้ง เป็นการยืนยันนะครับว่าหมายเลขโทรศัพท์นี้คือหมายเลขโทรศัพท์ที่เราจะใช้นะครับผมเห็นไหมตอนนี้จะขึ้นมาแล้วนะครับว่าโทรศัพท์มือถือที่จะใช้ในการสมัครแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้ให้เราออกจากหน้านี้นะ ออกไปครับแล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับผมตึงคราวนี้ให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับผมโดยไปค้นหานะครับแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะดาวน์โหลดนะครับผมตอนนี้ผมจะดาวน์โหลดโปรแกรมที่มีชื่อว่า Luma Fusion นะครับผม ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะเงินที่เราเติมไว้ในโทรศัพท์นะครับก็คือต้อง มีเพียงพอสำหรับจ่ายค่าแอปพลิเคชันนะครับถ้าเป็นแอปฟรีนะครับก็จะไม่มีราคาขึ้นใช่ไหมครับผม อันนี้ก็คือโปรแกรมตัดต่อที่ผมจะใช้ในการตัดต่อต่อไปนะครับให้เรากดที่แอปพลิเคชันได้เลยครับตรงนี้นะกดเข้าไปครับผม โปรแกรมจะแจ้งนะครับให้เราดาวน์โหลดนะราคา 1,100 บาทนะครับผมยืนยันด้วยการกดปุ่มนะครับสำหรับ iPad นะครับของผมจะกด2ครั้งนะแล้วก็จะสแกนหน้านะ โอเคตอนนี้คือสแกนใบหน้าเรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นนะครับผมโปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับผมจะมีข้อความแจ้งมาที่โทรศัพท์ของเรานะครับก็คือจะเสียเงินนะครับผมมีข้อความแจ้งไว้นะครับก็คือตอนนี้ดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็สามารถเปิดใช้งานโปรแกรมได้เลยนะครับผมอันนี้คือเราดาวน์โหลดมาแล้วเนาะ โปรแกรม Luma Fusion นะครับ อันนี้คือโปรแกรมที่แพงที่สุดที่ผมดาวน์โหลดเลยนะครับเนี่ยโอเคต่อไปเราก็จะใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กลัวว่าเราจะเผลอไปกดดาวน์โหลดโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับผมเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราไปปิดไม่ให้ดาวน์โหลดได้ในครั้งต่อไปนะครับผมก็ให้เข้าไปที่ App Store เหมือนเดิมนะครับ ให้เราเข้าไปที่ App Store นะครับผมแล้วก็ให้เข้าไปที่นี่นะครับ Account ของเรานะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ Account ก็เข้าไปที่เดิมนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่การจัดการวิธีชำระเงินนะครับโอเครอแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นให้เราไปทำการแก้ไขนะครับผมเลือกที่คำว่าแก้ไขเนาะตึ้งเห็นไหมครับขึ้นเครื่องหมายลบมาเห็นไหมก็ให้เราลบทิ้งไปได้เลยครับอย่างนี้ ลบทำการลบนะครับเห็นไหม ลบ ลบครับ อันนี้ก็คือเราจะผูกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับตอนนี้เราไม่ได้ผูกไว้ว่าให้ไปที่หมายเลขโทรศัพท์เมื่อกี้นะครับเวลาเราจะซื้อแอปเนี่ยเราก็ค่อยไปผูกกับเบอร์มือถืออีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคอันนี้ก็คือเป็นวิธีการดาวน์โหลดแอปนะครับผมโดยผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับเป็นวิธีง่ายๆในการดาวน์โหลดแอปนะครับวิธีนี้ผมว่าง่ายที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่มีบัตรเครดิตนะครับแล้วก็ไม่มี True Money นะครับแต่ผมมีเบอร์โทรศัพท์มือถือเนาะโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้ช่อง2เราเล่าเรื่องด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย